ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้นะ เราก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับนะ ผูกเชือกลูกเสือ นะ เชือกลูกเสือก็มี สีแดงนะครับที่เขาใช้กันเนาะ นะ ลูกเสือสามัญวิสามัญนะครับ ลูกเสือสำรองอ่าวิธีการของผมเทคนิควิธีการคือ รวบปลายเลยนะครับ อ่า รวบปลายนะครับ รวบปลายสองข้างมาชนกันเลยเห็นไหมครับ อ่า นะครับอ่า แล้วก็รวบอีกนะครับไม่รู้ว่าเชือกกี่เม็ดแหละนะครับอ่า แต่ละคนซื้อมาก็ได้เชือกไม่เท่ากันนะครับ ผมก็จะรวบนะครับ อ่า เนี่ย รวบมาเป็นแบบนี้ นะครับ อ่า หลังจากนั้นเราเอาปลายเส้นหนึ่งเส้นไหนก็ได้นะครับนะ อ่าผมมาฝั่งนี้ นะครับ มา หนึ่งสอง สาม นะครับเห็นไหมครับ นะ ปลายสามเส้นฝั่งนี้ นะครับ นะ แล้วก็รวบ นะครับนะ แล้วส่วนตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะม้วนเข้าไปนะครับ นะ ตัวนี้เราก็กะให้มันใหญ่กว่าเข็มขัดนักเรียนนะครับ อ่า อ้าว นะครับก็ม้วนเข้าไปนะครับ อ่า ถ้าทำแบบนี้คือเชือกมันจะเหลือพอดีนะครับนะ เราไม่ต้องไป ตกแต่งมากหรือว่าบางทีต้องมัดใหม่ก็มีนะครับ นะ ตัวนี้ก็ให้มันใหญ่กว่าเข็มขัดไว้เป็นดีนะครับเพราะว่าเวลา เด็กๆใส่มันจะได้ หลวมๆนะครับไม่แน่น หรือว่าวิธีการนี้ก็สามารถที่จะเก็บเชือกไว้นะครับ ไว้ใช้งานได้ในบ้านในสวนนะครับ ม้วนไปเรื่อยนะครับจนเชือกหมดเลย อ่า เห็นไหมครับมันจะพอดีเลยนะครับ พอต่อไปเชือกสุดท้ายแล้วก็เก็บไว้ในนี้นะครับ อ่า แล้วก็ลูดลูดลงมานะครับ อ่าลูดลงมาลูดเพื่อเก็บปลายเชือกตรงนี้นะครับ ลูดลงมา อืม อ้าวโอเคครับเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้เชือก นะครับ อ่า ถ้าเป็นเด็กๆก็เรียนลูกเสือ นะครับสำรองนะครับอ่า เราก็สอนเด็กๆได้นะครับง่ายๆนะครับอ่า เราได้ไม่ต้องไปวัดไปอะไรเลยเราใช้วิธีการกะประมาณนะครับทีนี้ก็ใหญ่กว่าเข็มขัดก็พอดีนะครับ อ่า ก็ลองไปฝึกทำใช้ดูนะครับอ่าพาเด็กๆทำได้นะครับ อ่า โอเคสวยงามนะครับ เรียบร้อยแล้ว อ่า ไอเต้ บอก